ที่ผ่านมานะครับเราได้พูดถึงกฎของ Biot-Savart นะครับ <coughs> กฎของ Biot-Savart นะครับ ซึ่งกฎของ Biot-Savart เนี่ยก็คือกฎที่บอกว่า ถ้ามีกระแส นะครับ ผ่าน มีกระแสผ่านในขดลวดจะเกิดสนามแม่เหล็ก รอบๆขดลวดนั้นนะครับรอบเส้นลวดนั้น นะครับ ซึ่ง กฎของ Biot-Savart เนี่ย ถ้าเทียบกับกรณีของ สนามไฟฟ้านะครับกฎของ Biot-Savart นี่คือกฎของสนามแม่เหล็ก ใช่ไหมครับ นี่คือกรณีของ สนามแม่เหล็ก ถ้าเทียบ กับ กฎในกรณีของ สนามไฟฟ้า นะครับ ก็อาจจะเทียบได้กับ กฎของคูลอม นะครับ <coughs> ถ้าเทียบ ระหว่างกฎ ของ Biot-Savart ซึ่งเป็นกฎที่อธิบายการเกิด สนามแม่เหล็ก นะครับ ก็อาจจะเทียบได้กับกฎของคูลอมซึ่งอธิบายการเกิดสนามไฟฟ้า ทีนี้ เราก็ได้เห็นแล้วนะครับว่าในกรณีของสนามไฟฟ้าเนี่ยการคำนวณ สนามไฟฟ้าเนี่ยเราอาจจะไม่ได้คำนวณจากกฎของคูลอมอย่างเดียวนะครับแต่มันยังมีกฎ ที่สำคัญอีกอันหนึ่งที่เราเรียกว่า กฎ ของ เกาส์ นะครับ ซึ่งกฎของเกาส์เนี่ยสามารถพิสูจน์ได้จากกฎของคูลอมเพียงแต่ว่าที่ผ่านมาเราไม่ได้พิสูจน์แต่ยกตัวอย่างให้ดูเท่านั้น นะครับ เราพบว่าในทำนองเดียวกันนะครับกฎ เราสามารถจะเขียน กฎของเกาส์ นะ สำหรับสนามแม่เหล็ก ได้ในลักษณะคล้ายๆกันกับกฎของเกาส์ สำหรับสนามไฟฟ้าเพียงแต่ว่ามันจะมีลักษณะที่แตกต่างกัน ถ้าดูจากสมการเนี่ยจะแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับแต่ถ้าดูความหมายเนี่ยมีความหมายที่สำคัญมากๆซ่อนอยู่นะครับ เช่นเดียวกันเราจะไม่พิสูจน์ กฎของเกาส์สำหรับสนามแม่เหล็กในที่นี้แต่จะยกตัวอย่าง ง่ายๆอันหนึ่งให้ดูนะครับ ตัวอย่างที่จะยกในที่นี้ก็คือพิจารณา สนามแม่เหล็กนะครับที่เกิดขึ้นจากเส้นลวด นะครับ เราพูดถึงมาแล้วใช่ไหมครับว่าสนามแม่เหล็กที่เกิดขึ้นจากเส้นลวดที่มีกระแส I วิ่งผ่านเนี่ยนะครับ ถ้าเราดูสนามแม่เหล็กที่จุด P นะครับจุดหนึ่งตรงนี้ นะครับ สนามแม่เหล็กที่จุด P ตรงนี้เนี่ยนะครับ เราพบว่า ทิศของ สนามแม่เหล็กที่จุดนี้จะมีทิศ พุ่งออกจากหน้ากระดาษ ใช่ไหมครับ ในทำนองเดียวกันถ้าเราดูที่จุด P ที่อยู่ด้านล่าง จุด P ที่อยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ เราจะได้ว่าทิศของสนามแม่เหล็ก ที่จุด P ด้านล่างนี้จะมีทิศ พุ่งเข้า สู่หน้ากระดาษ ทีนี้ถ้าเรามองอันนี้เรามองจากด้านข้างทีนี้ถ้าเรามองจากด้านหน้าเข้ามานี้นะครับ สิ่งที่เราจะมองเห็นก็คือกระแส I จะมีทิศพุ่งออก นะอันนี้เรามองจากด้านนี้เข้าไปนะครับเพราะฉะนั้นกระแส I จะมีทิศพุ่งออกมา เสร็จแล้ว <coughs> สิ่งที่เราจะได้ก็คือ ที่จุดนี้ นะครับสนามแม่เหล็กจะมีทิศพุ่งไปทางด้านซ้าย ตรงด้านล่างสนามแม่เหล็กจะมีทิศพุ่ง ไปทางด้านขวา ทีนี้ถ้าเราดูที่จุดอื่นๆนะครับ นะที่อยู่รอบๆกระแส I ตรงนี้เนี่ยนะครับ เราก็จะพบว่าสนามแม่เหล็ก นะครับ ตรงนี้ ที่จุดนี้จะมีทิศ พุ่ง นะ แบบนี้ สนามแม่เหล็กที่จุดนี้จะมีทิศ พุ่งแบบนี้ ซึ่งอันนี้ดูได้ง่ายๆจากสมมาตรของปัญหาใช่ไหมครับสนามแม่เหล็กที่จุดนี้จะมีทิศพุ่งแบบนี้ สนามแม่เหล็กที่จุดนี้จะมีทิศพุ่ง แบบนี้ นะ สนามแม่เหล็กที่จุดนี้จะมีทิศพุ่งแบบนี้ สนามแม่เหล็กที่จุดนี้จะมีทิศพุ่งแบบนี้ ซึ่ง พอเราเห็นอย่างนี้แล้วนะครับมันจะนำไปสู่ การพิจารณาทิศของสนามแม่เหล็ก ได้ง่ายๆในอีกแบบหนึ่งก็คือว่าถ้ามีกระแสพุ่งขึ้นมาด้านนี้ทิศของสนามแม่เหล็กจะเป็นไปตามกฎมือขวานะครับโดยที่ ทิศของกระแสคือทิศของนิ้วโป้งนะและทิศของสนามแม่เหล็กก็คือทิศของนิ้วมือที่กำรอบนะเห็นว่าถ้ากระแสมีทิศพุ่งขึ้นสนามแม่เหล็กก็จะมีทิศพุ่ง วนรอบๆลักษณะอย่างนี้ ทีนี้ประเด็นของเราก็คือว่า เรากำลังจะพูดถึงกฎของเกาส์ใช่ไหมครับ เวลาเราพูดถึงกฎของเกาส์ เราจะต้องพิจารณาฟลักซ์ของสนามแม่เหล็ก นะครับเราจะพิจารณาฟลักซ์ของสนามแม่เหล็ก เรากำลังพูดถึงกฎของเกาส์สำหรับสนามแม่เหล็ก ทีนี้ พอเราพูดถึงฟลักซ์ของสนามแม่เหล็ก ใช่ไหมเราก็จะต้องพูดถึง ผิวปิดอันหนึ่งนะ สมมติเราสร้างผิวปิด อันหนึ่งรูปร่างอะไรก็แล้วแต่นะครับในบริเวณที่มีสนามแม่เหล็ก ในรูปนี้ตัวนี้คือ ผิวปิด นะครับ เราจะเห็นว่า นะฮะ บนผิวปิดนี้นะครับจะมีส่วนของ สนามแม่เหล็กที่ นะ พุ่งออก จากผิวปิด นะครับ และในขณะเดียวกันนะในสนามแม่เหล็กตัวนี้ก็ พุ่งออก จากผิวปิดใช่ไหมครับ ในขณะเดียวกันก็จะมีสนามแม่เหล็กที่ พุ่งเข้า สู่ผิวปิด นะครับ แล้วตัวนี้ก็เป็นสนามแม่เหล็กที่ พุ่งเข้า สู่ผิวปิด จะเห็นว่า เราพูดถึงความหมายของฟลักซ์มาแล้วนะครับ ในกรณีที่สนามแม่เหล็กพุ่งออก ตรงนี้ฟลักซ์ จะมีค่าเป็นบวกใช่ไหมมากกว่า0ใช่ไหม ตรงนี้ ฟลักซ์ จะมีค่า มากกว่า0ในขณะที่ตอนที่พุ่งเข้าฟลักซ์ จะมีค่า น้อยกว่า0ตรงนี้ฟลักซ์จะมีค่าน้อยกว่า0จะเห็นว่าเมื่อมันมีสนามแม่เหล็กที่ทั้งพุ่งเข้าและพุ่งออกจากผิวปิดเนี่ยฟลักซ์จะมี เครื่องหมายของฟลักซ์ของสนามแม่เหล็กจะมีทั้งบวกและลบ ฟลักซ์สุทธิ นะครับ เราพบว่า ฟลักซ์สุทธิ ก็คือรวมส่วนที่ทั้งบวกและลบเข้าด้วยกันเนี่ย จะมีค่า เท่ากับ0อย่างที่บอกนะครับเราจะไม่พิสูจน์อันนี้แต่ชี้เห็นความสมเหตุสมผลว่า ถ้าเราคำนวณฟลักซ์จะมีฟลักซ์ทั้งที่พุ่งออกและพุ่งเข้าพร้อมกัน เราพบว่าในกรณีของสนามแม่เหล็กฟลักซ์สุทธิจะมีค่าเท่ากับ0หรือ โดยนิยามของฟลักซ์ ใช่ไหมฮะ นิยามของฟลักซ์ก็คือ integrate นะรอบผิวปิด ของสนามแม่เหล็ก B dot dA เปรียบเทียบกับกรณีของสนามไฟฟ้านะครับตอนนี้ของสนามไฟฟ้าตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งของสนามไฟฟ้านั่นเอง เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือฟลักซ์ นะฮะ ความหมายหรือนิยามของฟลักซ์ของสนามแม่เหล็กจะ เท่ากับ0เสมอ เราเรียก ความสัมพันธ์ตัวนี้ว่า กฎของเกาส์ สำหรับ สนามแม่เหล็ก กฎของเกาส์สำหรับสนามแม่เหล็กก็คือว่า ฟลักซ์ของสนามแม่เหล็กจะมีค่าเท่ากับ0เสมอ นะครับซึ่งต่างกับกฎของเกาส์ของสนามไฟฟ้าที่ฟลักซ์ของสนามไฟฟ้ามีค่าเป็นบวกก็ได้เป็นลบก็ได้เป็นศูนย์ก็ได้ แต่กรณีของสนามแม่เหล็กฟลักซ์ของสนามแม่เหล็กจะมีค่าเป็น0เสมอนะครับ